มาตะลุยโจทย์กันครับ โจทย์ที่เด็ดป สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาตะลุยโจทย์กันครับ ต้นทุเรียนต้นหนึ่งออกผล สามสิบ ผล และน้ำหนักของทุเรียน หนึ่งผลเท่ากับ หกร้อย กิโลกรัม จงหาว่าน้ำหนักรวมของทุเรียนจากต้นทุเรียนต้นนี้เป็นกี่กิโลกรัมครับ น้องๆอย่าโดนหลอกครับ นี้เขาพูดกรัมครับน้องๆเขาพูดกรัม แต่ตอนนี้เขาถามเป็นกิโลกรัมครับ อ่านดีๆครับ อ่านดีๆครับ เดี๋ยวครูจะลิงก์คำตอบไว้ด้านล่างครับ ต่อไปครับ คำตอบประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หกร้อย คูณ สามสิบ ทำไมครับ ทุเรียน สามสิบ ผล ทุเรียน สามสิบ ผลครับ แล้วทุเรียนอันหนึ่งก็เป็น หกร้อย กรัม นั้น นั้นมันก็เป็น หกร้อย คูณ สามสิบ ซึ่งเป็น หกร้อย บวกกัน สามสิบ สาม สามสิบ เบอร์ สามสิบ นะ แล้วแต่นักเรียนจะเรียกครับ โอเคครับนักเรียน นั้นครับ คำตอบ หกร้อย คูณ สามสิบ เท่ากับอะไรครับนักเรียน เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ แต่ครับ นักเรียนอยากได้เป็นกิโลกรัมครับ นักเรียน นักเรียนอยากได้เป็นกิโลกรัมครับ นั้นครับ หนึ่งกรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมครับ กรัมเท่ากับกี่กิโลกรัมครับ หนึ่งกรัม เท่ากับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ นักเรียน ครูพูดผิดครับ หนึ่งกิโลกรัม เท่ากับกี่กรัมครับ หนึ่งกิโลกรัมครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยกรัมครับ นั้นครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนึ่ง หนึ่งกิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพันกรัมครับ ใช่ครับ ไม่ใช่หนึ่งร้อย หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งร้อยกรัมครับ นักเรียน ไม่ใช่หนึ่งร้อยครับ เติมศูนย์หนึ่งเข้าไปครับ แล้วครับ นั้น ต้องเอา หนึ่งหมื่นแปดพัน ไปหาร หนึ่งร้อย ครับ แล้วหนึ่งหมื่นแปดพันหารหนึ่งร้อยเท่ากับ ครูมีเทคนิคให้น้องๆครับ หารหนึ่งพันครับ เอา หนึ่งพันมีศูนย์สามตัวครับ ศูนย์สามตัวครับ นั้นครับ ตัดศูนย์สามตัวออกจากหนึ่งหมื่นแปดพันครับ นั้นคำตอบก็เป็นสิบแปดครับ นั้นครับคำตอบก็ก็คือสิบแปดครับ แล้วครับเฉลย แล้วครับเฉลยครับเฉลยครับ สิบแปดครับ ข้อสองครับ กำหนดให้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมอันเท่ากับหนึ่งตารางหน่วยครับ ไอคือหนึ่งตารางหน่วยครับ ข้างในเนี่ย ข้างในเนี่ย ข้างในสี่เหลี่ยมเนี่ย เท่ากับหนึ่งตารางหน่วยครับ โอเค และพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เป็นครึ่งพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม พิจารณารูปเรขาคณิตต่อไปนี้ครับ ครูจะมีสองวิธีครับ แต่ซึ่งนี้วิธีนี้ป สามอยู่ครับ นั้นครูจะ ถ้าถ้านักเรียนรู้จักทศนิยมนักเรียนจะสามารถแบบบวกกันได้เลยครับ แต่วันนี้ครูจะมาสอนแบบอีกวิธีหนึ่งครับ คือครับ แล้วคำถามเขาถาม จงหาว่าพื้นที่ของรูปเรขาคณิตนี้เท่ากับกี่ตารางหน่วยครับ โอเคครับ นักเรียนทุกคนรู้ว่าสี่เหลี่ยมนี้เท่ากับหนึ่งตารางหน่วยและสี่เหลี่ยมนี้เท่ากับหนึ่งตารางหน่วยเพราะเขากำหนดมาให้แล้วครับ เขากำหนดมาให้แล้วครับ แต่ครูแล้วสามเหลี่ยมอ่ะ เดี๋ยวครูจะดูให้เลยครับ ในสมองของนักเรียน ขยับสามเหลี่ยมนี้ ขยับไปทางตรงนี้ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วขยับสามเหลี่ยมนี้ไปด้านตรงนี้ มันจะเป็นสามสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับ แล้วครับ แล้วครับมันบอกว่าสี่เหลี่ยมมันจะเป็นหนึ่งตารางหน่วยครับ ก็เขียนหนึ่งลงไปครับ นั้นครับ ตอนนี้ครับมันสี่ตารางหน่วยแล้วครับ นักเรียนนับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ เฉลยครับ เฉลยครับ ตอบสี่ครับ